หมดปัญหาหน้าจอแตก ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอ vivo y สิบเอ็ด ส่วนขั้นตอนการเปลี่ยนก็ให้ทุกคนนำปิ๊กพลาสติกที่ทางร้านก็แถมมาให้ งัดเปิดฝาหลังมือถือออกมา หลังจากที่เราทำการแกะฝาหลังออกมาเป็นที่เรียบร้อย ก็ให้ทุกคนทำการแกะซ็อกเก็ตแผ่นสแกนลายนิ้วมือออกมา เพื่อที่เราจะทำงานได้ง่ายขึ้น หลังจากนั้นก็ให้ทุกคนทำการขันสกรูตรงบริเวณเมนบอร์ด ย้ำนะครับว่าต้องขันให้ออกหมดทุกตัว เพื่อเราจะทำการถอดฝาครอบเมนบอร์ดออกมาลำดับต่อไปก็ให้ทุกคนทำการแกะซ็อกเก็ตแบตเตอรี่ออกด้วย เพื่อที่เราจะทำการดึงแบตเตอรี่ออกมา ลำดับต่อไปก็ให้ทุกคนทำการลอกสติกเกอร์ตรงบริเวณที่ทับสายแพหน้าจอออก หลังจากนั้นก็ให้ทุกคนทำการงัดหน้าจอเก่าออกมาได้เลย หลังจากที่เราถอดหน้าจอเก่าออกมาแล้ว ก็ให้ทุกคนทำความสะอาดคราบกาวและก็เศษต่างๆ ตรงบริเวณขอบหน้าจอออกมาด้วย ส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าจอใหม่ที่ผมเลือกใช้ หลังจากทุกอย่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็ให้ทุกคนทำการลงกาวขอบหน้าจอได้เลย และนำหน้าจอใหม่ประกบเข้าไปให้แน่นก่อนที่เราจะทำการล็อกหน้าจอ และขั้นตอนหลังจากนี้ก็บอกได้เลยนะว่าง่ายแล้ว ผมคงไม่ต้องทำให้ดูบอกได้เลย งานดี